โอ้โห เรียบร้อยค่ะ ทำงานเป็นทีมนะคะ วันนี้คุณครูเรา มีฝ่ายวางแผนฝ่ายดึงเชือก
ฝ่ายทำลาย
ฝ่ายเก็บ ถ้าไม่ตัดนะคะ หลังคาเราจะแตกค่ะ ผูกเชือกเราเรียนลูกเสือมาแล้วนะคะ ลูกเสือ
แล้วไม่อยาก บอกเข้าใจว่าบอกเฮ็ดได้
อันนี้นะคะจะเอาต้นไม้ต้นนี้ลงนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ หลังคาอาคารนะคะ ถ้าฝนตกลมแรงพายุจะเข้านะคะ เกรงว่า หลังคาจะได้รับความเสียหายนะคะ ก็เลยจะเอาลงค่ะ การเตรียมการในการตัดนะคะอันนี้ก็ได้ ใช้เลื่อยนะคะ ค่อยๆทยอยตัดกิ่งลงมาแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งทีนี้ในส่วนที่สูงนะคะ ทีมงานก็ผูกเชือกนะคะ ผูกเชือกแล้วก็ขึง เชือกยาวนะคะ ผูกไว้กับ ต้นไม้ต้นโน้นนะคะ ต้นไม้ต้นโน้น เตรียมที่จะดึงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ทีมงาน อาชีพนะคะ เป็น เจ้าหน้าที่คุณครูนะคะ นี่ต้องใช้การคำนวณนะคะ แล้วก็ประสบการณ์นะคะ ให้ดีนะคะ เพื่อที่จะ เอากิ่งไม้ลง เริ่มใช้เลื่อยไฟฟ้านะคะ ตัดแล้ว ฝั่งนี้นะคะ ก็เตรียมที่จะดึงกิ่งลงนะคะ โอ้โห เรียบร้อยค่ะ สุดยอดเลย
ต้นคูณครับ
ต้นนี้ต้นคูณนะคะ ทำไมเราต้องตัดออกคะ
เหตุผลที่เราตัดมีอยู่2ประการด้วยกันนะครับ ประการที่1ก็คือ กิ่งไม้มันจะ เวลาฤดูฝนนะครับ ต้นมันจะโค่นนะครับ ครับ รากมันจะโดนน้ำแล้วก็แค่น้ำมันจะโค่นลง โดนอาคารของเรานะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เสียหายนะครับ เราต้อง ในเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของความเสียหายของอาคารเราก็ต้องตัดไฟแต่ต้นลมก่อนนะครับ
อันนี้ต้นคูณจะงอกออกมาอีกใช่ไหมคะ
ออกครับออกครับ
ไม่ได้ตายใช่ไหมไม่ได้ทำลาย
ไม่ครับไม่ได้ตายครับ
อ๋อ
ประเด็นที่สองก็คือ ช่างน็อตนี่เขาจะวันสุดท้าย ที่เขาต้องทำงานเขาจะมีผลงานนะครับผมก็มี2ประการนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้ตัดยากไหมคะต้นไม้นี้
ไม่เท่าไหร่ครับ
มีประสบการณ์
ตัดใจนี่ยากกว่าครับ
มีประสบการณ์ในการตัดต้นไม้นานแค่ไหนล่ะคะ
ก็
ครั้งแรกไหมคะ
เท่าที่จำได้ก็ประมาณเกือบ20 ปีแล้วครับ
20 ปีตัดต้นไม้นะคะอ๋อแล้วปลูกต้นไม้มากี่ต้นแล้วคะก่อนจะตัด
ครับผม นับเป็นล้านต้นแล้วครับ
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
โดยส่วนมากจะเป็นต้นรักมากกว่าครับ